สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เล่นเกม
เดผม diceboy นะผมขอต้อนรับกลับสู่เกม Perfect World Mobile ครับผม อ่าแล้ววันนี้นะครับผมผมไม่ได้มาเล่นนะ คือผมก็จะมาบอกวิธีใส่โค้ดแล้วก็โค้ดแล้วกันนะ เนื่องจากเป็นคนพิมพ์ถามในเกมมาเยอะ แล้วก็มีถามมานอกรอบด้วยก็ เออแค่นี้ก็ ทำไม่เป็น เออโอเคเดี๋ยวสอนก็ได้ ขอแบบนี้มาเยอะๆก็ได้นะ เพราะว่าคลิปมันสั้นชอบชอบอะไรง่ายๆ โอเค ก็เดี๋ยวเข้าลิงก์ด้านล่างนะที่ผมวางไว้ให้นะที่ ด้านล่างคลิปเนี่ยจะมีลิงก์เข้าไปเติมโค้ดนะ ก็เข้ามานะครับผมอ่ะเข้ามาปุ๊บก็จะได้หน้าแบบนี้เลยนะครับ หน้าแบบนี้นะเราก็เลือกเราล็อกอินเกมด้วยอะไร Google Facebook หรือว่าเป็นระบบเกมนะ ผม เชื่อมต่อเป็นเกมไว้นะ ผมเชื่อมอีเมลไว้นะ ผมก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเค อ่า เมื่อผมทำการ ล็อกอินเข้ามาแล้วนะผมก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะ มีข้อมูลโค้ดนะ ข้อมูลเกมนะ แล้วก็รหัสยืนยัน โอเค แล้วก็ใส่โค้ดไปเลยนะ ผมก็มีมาให้สองโค้ดนะ ที่เกมแจกก็มี P W M S E A สองศูนย์สองศูนย์นะครับผมนะ ก็โค้ดก็อยู่ด้านล่าง description เหมือนกันนะ ผมก็แปะแปะโค้ดทิ้งไว้ให้ทั้งสองอันนะ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ผมเราเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรนะ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์สามนะ ตัวละครนะครับผม ตัวละครมาแล้วนะ มันโดดมาแล้ว Diceboycaster ปุ๊บนะใส่รหัสยืนยัน H หก ถูกปะวะ เดี๋ยวก่อน H ตัวเล็กเนาะ โอเค รับรางวัล ปุ๊บ นะมันจะขึ้นตรึงใส่รหัสสำเร็จโปรดเข้าเกมเพื่อรับรางวัลโอเค เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดหนึ่งนะผมเป็นโค้ด P W M P แล้วก็ N W นะครับผม เซิร์ฟเดิมนะ ตัวเดิม แล้วก็ใส่รหัสยืนยันไป รับรางวัล ไหนเอ่ย เด้งมาสิ เด้งดิ เออ นั่นแหละใส่รหัสสำเร็จโปรดเข้าเกมเพื่อรับรางวัลนะ ก็ถ้าเกิดรหัสมันถูกต้องใส่ได้ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็เข้าเกมไปรับทางจดหมายได้เลยนะครับผมสำหรับของรางวัลจากโค้ดนะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้แหละนะ ชอบมากเลยคลิปสั้นๆเนี่ยนะขี้เกียจตัดเยอะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยแล้วกัน <laughs> ไปแล้ว